100 ล้าน
เกิดอะไรขึ้น ว้าว
ไม่รู้
คุณภาพเกมดีขึ้นนิดหน่อยนะเนี่ย
Loading เจอหน้า loading ฮัลโหลทำอะไรไม่ได้เลย
นี่โหลดอยู่เหรอ
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มึงดูขาเขาดิ
เกมมัน bug
ขาเขาใหญ่
มันขาหรือมันเท้า
เออนั่นแหละ
อาจจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะ
เขาเป็นบิ๊กฟุตหรือเปล่า
เศร้าวะ ไม่ใช่สองอย่าง
มีทั้งสองอย่าง สงสัยเดินในทะเลทรายมากเกินไปวะ
นั่นอาจจะไม่ใช่ขานะ
ฮะมันจะเป็นอะไรได้วะ อาจจะเป็น Stand ก็ได้นะเลย
อืม อืมอืมอืม
มีแต่พวกแต่งตัวแปลกๆอีกคนนึงมันก็ พังแนวพิกชายคนนึงมันก็คนดำมีปืนอีกคนนึงมันก็อารุ
อ่านไม่ออก
มึงไม่มีปุ่ม skip หรือว่าอย่างเงี้ยวะ
เออ
เอออะไรวะ
เราต้องเขียนเกมไอ้เนื้อเรื่องเกมตรงนี้
พวกนายไม่ควรหลงทางในทะเลทรายนะ
กูไม่รู้
โอ้
กูไม่เกี่ยว
รถน้ำมันหมด รถน้ำมันหมดกลางทะเลทราย
เหรอ
เชย
สุดยอดไปเลยคันแค่นี้ขับข้ามเขาอย่างนี้มาได้ไงเนี่ย
พวกเราพวกเอง พวกเองควร
กูยังอ่าน cutscene อยู่เลย โอเคกูมาละ
พวกเองควรระวัง พวกเองควรระวังยินเข้าไว้นะยินเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
ยิน อะไรคือยิน
ไม่รู้ผีพวกอาหรับหรอมั้ง
อ่านเด้อแล้วก็แปลให้ฟังด้วย
อะไรเนี่ย
เติมน้ำมัน
คือจะบอกว่ากูโหลดมา cutscene กูไปช้ากว่าพวกมึงอะ
โอ้รถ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 โอ้ย
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้มึงเบรกอย่างนี้เลยเหรอ
มันค่ำแล้ว มันค่ำแล้วมัน getting dark อ่ะมันมืดแล้ว
โอ้ยมันมืดแล้ว
มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้า
มีอะไรไม่อยู่
เราควรไปเช็คเราควรไปเช็คดีกว่าไหม
แม่งพอหนังผีเลยไม่ เอ้า กูบอกไม่
ลงเลย
นกพิราบเนี่ยนะนกพิราบ
โอ้ย มันอาจจะเป็นมื้อค่ำวันนี้นะ
ขับชนเลย
มึงไม่ขับชนไปเลยวะ
เฮ้ย
เอ้ยผู้ก่อการร้าย ผู้ก่อการร้าย
มึงไม่ขับชนมาวะ
อันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัว ไม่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 
มาทำอะไรที่นี่มือคนเดียวเนี่ยพวกนายมาจากไหนกันเนี่ย
โอเค มันไม่ใช่ผีใช่ไหม แล้วก็ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายด้วย
เราผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าพวกเราควรออกไปจากที่นี่นะเพราะที่นี่มันไม่คนอยู่คนมีคนอยู่ที่นี่มันเพราะมันมียินเว้ย
โอ้
ฮะ
โอ้
อะไร
โอเค
กูรู้แล้ว
เจ้ย
คือรถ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 
จาน
โอเค
คือรถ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 
ดาน ดาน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 
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยทุกคนขึ้นรถ ไอ้โจ๊กมึงยืนทำบ้าคนเดียวอย่าเป็นพระเอกอนิเมะไง
cutscene กูไปช้า ขึ้นไม่ได้
เออยิงเข้ามาจากตัวขึ้นรถเดี๋ยว I'm driving in my car right up here เอาช่างแม่งเลย
เราติดสถานะ โนคิด
เออ
เราควรตั้งแคมป์ที่นี่นะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นจุดที่โคตรเจ๋งเลยว่ะ
เออว่ะ เหมือนว่าออกแบบมาให้เพื่อตั้งแคมป์
มีทั้งกุ้ง Open the Park
เฮ้ยมีแมงป่องด้วย
เปิด
นี่อะไรเนี่ย
เปิดท้ายรถชื่อโตรถชื่ออะไรรถชื่อโตโยตู้
ตัวยูตู้
โตโยตู้
เข้าวะ
ไหนวะ
เราต้องเรียกลิขสิทธิ์
อ๋อเออใช่
อย่ามาเดินปาดหน้ากันดิ
นาน
เอ้าปิดประตู
อ๋อ อ๋อ
วางโซฟาเฮ้ยโอ้แม่ง
โง่
แฮงเอาท์แขวนนอก
แฮงเอาอ๋อเฮ้ยเกมดีอยู่นะ
มีแม่งแฮงโอ้โหจุดตะเกียงด้วย แล้วมันจุดอะไรพร้อมกันสามคนนะไม่เข้าใจ
จะไปแย่งกันจุดทำไมแล้ว
เออจริงพี่ อ๋ออ๋ออยู่ดีก็มืด
อ๋อเออ
ถึงเวลาถึงเวลาเหมือนว่าจะถึงเวลาไอชาไทม์แล้วนะ
อะไรอะ ไอชาทามกันเลย
ก็คืออะไรวะ
อ๋อละหมาด
ไอชาไทม์ก็ละหมาด <laughs> ละหมาด
มนเลย
โอ้ ไอชาไทม์เลย โอเค I am เออทำแล้ว
มุสลิมเราเป็นมุสลิมใช่ไหม
นั่นเสียงอะไร อ่ะ
ไม่รู้กูตดมั้ง
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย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 
เออ sniper เออ sniper
เฮ้ย sniper
เออแต่เฮล
อะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะ
เราควรไปดูไหมมันคือเสียงอะไร
อ๋อเสียง
อันนี้คือเสียงเหรอ
มันให้เดิน
โอ้ตกใจหมด
อันนี้คือเสียง
มันให้เดินไปเว้ย
sniper เลย คือเราต้องไปเช็คใช่ไหม
เล่นเกมเยอะเยอะอย่างนี้แหละ
คือเราไม่ควรตั้งคำถามเว้ย เอาจริงปะ
เราเป็นคนไทยเป็นคนไทยชอบเสือกเรื่องชาวบ้านไม่เป็นไร
โอเคงั้นจัดไปเราตามเสียงนี้ไปกันดีกว่า
เรา
ทำไมมันดูซัสซี่จังเลยอะ
มันคืออะไรมันคือถ้ำเหรอ
แล้วเราก็จะเจอผี
โอ้ โอ้แอนิเมชันภาคหนึ่ง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เงี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ปิดเสียง
แล้วเราก็จะวาร์ป
เสียงโคตรดัง
โอ้ยดัง
เจอ
เฮ้ย
ตีแม่งสามตีแม่งเกิดที่เดียวกันนะครับ เกิดโซนเดียวกันหมดเลย
วาลานี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
What the Water
I don't know
ไม่รู้เว้ย
กูไม่รู้
พวกเราน่าจะโดน เขาเรียกว่าอะไรได้รับการปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็น
อ๋อนั่นคือปกป้องเราเหรอ
อ่า
เออนั่นคือช่วยแล้ว
something อะไรวะ
อะไรมันสิ่งเดี๋ยวนะทุกอย่างมันไม่ถูกต้องอ่ะ เหมือนว่าตะเกียงพวกเรากำลังจะไม่มีน้ำมันอ่ะ
มีบางอย่าง ต้อง
running out of fuel อ่ะกำลังจะหมดน้ำมัน
เศร้าเลย
พวกเรา พวกเราชัวร์ว่าพวกเราเติมมันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าสิ่งแปลกๆมันเริ่มจะเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
คุณยายป่วยอยู่นะ
ใครไปทอดหมูปะเนี่ย
คุณยายป่วยอยู่นะ
เราต้องไปหากิ่งไม้แล้วมาทำเป็นกาแฟกัน
อะไรนะ
ทำไมต้อง ฮะ
ไปหากิ่งไม้มาทำเป็นกาแฟ
โอเคมันเขียนอย่างนี้เหรอ
อ๋อเอากิ่งไม้มาจุดไฟเพื่อต้มกาแฟ
อื้อหือเอากิ่งไม้ไปทำกาแฟ
คือเชื้อเพลิงกำลังจะหมดแต่เอากิ่งไม้มาทำกาแฟกิน
ว้าวคือยังไงก็แบบว่าก่อนคือยังไงอะ
<laughs> กูไปตั้งคำถามดีกว่า
เออ
เกมแม่งไร้แก่นสารมากเลย
โอเคนะ
ไอชาไทม์บอก
มี คือแบบมีคนฮะ
คิม เราจะปลอดภัยเว้ยเราไอชาไทม์แล้วเมื่อกี้เราได้รับการปกป้อง
เราจะไปละหมาดใช่ไหม
เออเราไอชาเลย
เออ
ไป
มันไม่อีซ่าไอชา
ไอชาเนี่ยมันมีทูเบอร์เปล่า
เออ
อืม
making a campfire เฮ้ยกาแฟ
ไหนก็ไปเอ้ยโอ้
โอ้ยแทบ
เฮ้ย
โอ้โห
กาแฟ ปะ
เอายังไม่ได้กินอะไรเลย
ไปสวดมนต์กันต่อดีกว่า ไปไอชาไทม์
ไอชาเลยอืม
เออ
นี่มันถึงเวลาที่เราต้องออกเดินทางต่อแล้ว มึงมาแค่เนี้ย
อืม มืดแบบนี้เนี่ย
ขอให้มีเพื่อน กันพองไปในโลกกว้าง
อืม
สุนัขคือเจคและฟินพูเพื่อนย่า เอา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 
อ๋อ อ๋อ
เอา
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นโอ้ล้อหลุด
ใคร
โอ้โห
กูรู้เลยไอ้คิมแม่งขับรถแน่นอน
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรเนี่ยเอาฮาอะไรเอาร้ายอะไรเนี่ย
เหมือนว่าอัลเลาะห์จะปกป้องพวกเราจากพวกสิ่งที่ชั่วร้ายนะ
เชิญชวนปก สวดมนต์มาโอ้โห
โอ้โหเราได้ฟังมาจากแม่แล้วนะว่าเราอยู่ในที่มืดแบบเนี้ยแล้วเราไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยอะ
อืม
เราจะตายหมด
โอเค
เรา
แต่
ไอ้
สมบูรณ์
ว่าพออันล้อเลยนะ
นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ
ล้นล้มขนาดนี้เราปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ยเสียง เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันบอกว่าอะไรนะ เสียงอะไรวะเสียงมันโอเอซิสเลยเสียงมันโอเอซิสนี่หมายความว่าไงวะ
What is sound โอ้
ไม่รู้ดิ
เสียงเหมือนน้ำปะ
เหรอ
โอเอซิส เสียงมันโอเอซิส
เชี่ยแม่ง
เอ้ยไปโอยซิจริงๆอ้าว
อ๋อหายไปแล้วโอ้แม่งทะเลทราย
เชี่ยเราภาพลวงตาเราหลอนนี่เราแดกอะไรวะ
เออเราเริ่มหลอนแล้วเรากินกาแฟปะ
เออเราไอชาด้วย
เออเรา
น้ำหายไปหมดใครมันกินน้ำของเราหมดวะ
อืม
เราได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะบางทีเราควรไปถามพวกเขาไหมว่ามันมีน้ำที่ไหน
คือแบบได้ยินเสียงแต่เป็น
ถามใคร
กลางทะเลทราย
ถามใคร
โอเค
Check out abandoned village ฮะหมู่บ้านลึกลับท่ามกลางทะเลทราย
เจ๋ง
อุ๊ย
โอ้มันหมู่บ้านกินคนหรือเปล่าวะ
อุ๊ย
เออเนี่ยหม้อใหญ่ๆแบบกูต้มกินปะเนี่ย
ดูดิ มันมีอูฐตายอยู่ตรงนั้นด้วยนั่นน่ะ
นี่มันอะไรอะคิม
มันมีกับข้าวอ่ะ
เราจะโดน นี่มันที่เดิมเลยนี่หว่าเราจะโดนไอ้
อ๋อ
jump scare เต้นมันๆนี่ก็ว่า
โอ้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 
กูว่าโดนแน่ปิดเสียงครับหนึ่งเสียงดังแน่นอน
อืม
เอาไป
ปิดเสียงแล้วเข้าไปเลย เอ้า
โอเค
ฮะ
อยู่ๆหินก็งอกขึ้นมานะครับ
ตีนระดับร้อยล้าน
เออแล้วไอ้พวกนี้มายังไงวะเนี่ย
นี่มัน cutscene ระดับ
พวกเราโดนกับดักเขาแล้วอะ
เชื่อ แม่งระดับเสกเวทเสกหินอ่ะกูไม่น่าสู้แล้วแหละ กูต้องสวดมนต์แล้วเนี่ย
คือจัดด้าเขาบอกกับเรื่องเราเรื่องนี้มานานมากแล้วนะว่ามันมี สิ่งปลูกสร้างแปลกๆในทะเลทรายอ่ะ
What the freak
แต่พวกเราไม่ฟัง
มันพูดอะไร
ไอ้นี่เนี่ยมัน
ใครอ่านออกอ่านดิ
ยาอัลลา
คือแบบ นี่มึงเห็นหน้ามันไหมมึงไอเหมือนลาในเชคเลยมึงดูดิ
เอา
What
เอาเอา
มึงโจกูแล้ว
เอา ติด skinship ก็ไม่บอก
อ๋อ อะไร
อะไร
อะไรวะ
อันของวิน
เชือก
quest คืออะไรยูนีน็อตมัดเชือก
มันพูดอะไรอ่ะกูทำอะไรผิดอ่ะ
มันให้ไปทำอะไรอ่ะ
What เราจะเดินตามลูกศรไหมมาตามลูกศรไหม
ตัวอะไร มันเหมือนลูกศรดักควายแหละ
มันไม่ดักเว้ย
โอ
easy
้
เฮ้ยนั่นอีกอันนึงจิมสีม่วง
ตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้ แยกกันหาแยกกันหา
คนฆ่ามึง
กูรอผีให้อยู่ว่า
ไม่
What the fuck
เออ
เกมโคตรกาก
ใครชวนมาเล่นอย่าให้รู้
ไปเล่นผีกันดิ
ป้าเอ้ย
คือแบบ
กินข้างหลังมึงอะ
คือฆ่า อะไร
เอ้ยตกใจหมดแม่ง
เฮ้ยกูเหมือนจะเจอเชือกแล้ว
ตรงเขามีเชือกสองอันเลยนะเว้ย
เอ้ยไปเจอผี
มีอูฐตายอยู่ตรงเนี้ย
เจอเชือกแล้วแต่ไม่รู้จะโดนผีกินหรือเปล่า
เฮ้ยสาม
แล้วเจอประตูด้วยนะ
ว่า เจอผีSiren Head
มันเป็นมันเป็น มันเป็นผีลาดองกี้อ่ะ
อืม
ประตูเปิดแล้ว
เย
เรียบร้อย้
เย้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ย
นี่ที่นี่ที่ไหนแล้วมันกี่โมงแล้วเนี่ยยาอัลลอฮ์
ทำไมต้องยาอัลลอวะ
มันแปลว่าอะไรอย่าอะไร
ตายนะ
มันแปลว่าอะไรวะ
ฉันหวังว่าฉันจะออกจากที่นี่ได้ โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
อะไร
ไม่น่า ไม่น่าเซิร์ฟอาหรับ
เออ jump scare ระดับ100 ล้าน
ยาอัลลอฮ์
เฮ้ย น้าผีน้าโซฟา
ดวงตาฉันยังจับจ้องอยู่บางสิ่ง เราต้องหาทางออกได้แล้ว
กูกลัวคนติดเตียงนี้นั่งโซฟาและตีกลองได้วะ
โคตรโคตรเพลีย ดูเหมือนว่ามันจะมองไม่เห็นเรานะแต่มันได้ยินเสียงเราถ้าเราอยู่ข้างหน้ามัน
ถ้าเราอยู่ข้างหน้ามันด้วย
ใช่ เราต้อง เปิดการใช้งานคันโยกให้หมดโดยที่แม่พวกมันแม่มันเห็นเรา
โอ้โหแล้วคันโยก8 อันนี่คือเปิดประตูใช่ไหม โอ้ชิตนักเรียน
ไม่รู้
เมื่อกี้กูเห็นใต้กระโปรงนักเรียนด้วยเจ๋งเป็นบ้า
อะไรวะน่ะ
ไอ้บาก้า
อะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเร็วโคตรโหดโคตรอันตราย
เหมือนว่ามันจะไม่เห็นเราถ้าเราไม่อยู่หน้ามัน
โอ้
เดินเลาะขอบไปก็ได้
แยกกันเปิดสิวะ โอ้ easy กัน chapter เดียวยังยากกว่าเลย
เออ ไอ้ chapter ที่แล้วมันยากเพราะว่าไม่รู้เรื่องเว้ย
ไม่มัน
<laughs>
ทีมันกากเกิน chapter ที่แล้วอะ chapter นี้ยังพอมีแอนิเมชันด้วย
อืม ได้
แอนิเมชันระดับ100 ล้านอะไรเนี่ยกระพริบตาเหรอ
โอเคโอ้โหตาปิดกระพริบตา
โอ้นี่โอ้โหตื่นมาโอ้ทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน
อ๋อ
เป็นพล็อตเหรอวะ
ใช่ป่าวะ เหมือนจะใช่
เออว่ะใช่ว่ะ
ตื่นแล้วที่
เรามาไหนเนี่ย
เฮ้ย
พล็อตระดับ100 ล้าน หรือว่าอันเลาะซ่อมรถ
โตโยต้ ยิ้มรถโตโยต้เราไง
เป็นยังไง
ตัวยูทูบ
ว่าทุกอย่างเป็นแค่ความ ตัวเยซู
เออมันบอกว่าทุกอย่างเป็นความฝันนะเว้ยฉันว่าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรกินอาหารนะ
อืม อยากลองไปเที่ยวทะเลทรายว่ะในประเทศไทยมีทะเลทรายไหม
ไม่รู้
มีดีไซน์ในโรงเรียนเราอะครับไม่มีดีไซน์ในโรงเรียนเราเอาได้ปะล่ะ
ทะเลทรายที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ประเทศจีนอ่ะ
ว้าว
แต่มันจะไม่มี
อืม
มันจะไม่มีพรมแล้วก็ชานะเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เล่นตัวอะไร
ทำมาลาเอาเหี้ยอ่านไม่ออกอะฮะ
นี่ไม่ปิดหน้าต่าง
กูจับลามาต้มได้ไหม
อ๋อแม่ง jump scare กูโอ้ยปืน
เฮ้ยมันเอาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีก
ว้าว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 
มันได้ปืนแล้ว
กูว่าเราไม่ใช่คนธรรมดากูว่าพวกเราเป็นผู้ก่อการร้ายวะ
เออ ใช่ไหม
ไอ้พวกมุสลิมอ่ะ
อ๋อนี่มาด้วยยิงยิงยิง
เราถูกปกป้องด้วย จะบอกว่า
โอเคพวกแกกล้าดียังไงที่มาเข้ามาย่างกายในพื้นที่ของฉันแล้วก็ทำพวกเรากลัว
ฟิล์มนี่หรอ
พวกแกต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกแกทำมูหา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 
อะไรมูห้าห้า
ทำไมต้องมูฮ่าฮ่าวะ
ห้าทำไมต้องมู ก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่าแต่กูมีเอเคอ่ะกูไม่กลัว
อะไรวะคิวอะไรโอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต เอ้า
โดน jump scare
เออเสียเจียว เสียเจียวเสียเจียว
มาดิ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 
กูเล่นมาทันเดอร์เยอะเว้ย โอ้ย easy ดิ
เอาแม่งบอสแล้ว boss fight
เอ้า
อะไรเนี่ย
โอ้แม่งงบน้อยชิบหาย
มาอะไรมาจากไหนเนี่ย
อะไรอ่ะจะมาทำให้เราถึงจุดจบเลย
หน้ามันหล่อจังวะ
มันนานมามากพอแล้ว
หามาโคซิกมาเลย
เรามาจบที่เรื่องนี้กันดีกว่า
บอสบอส
ยิงมัน
เฮ้ยกูแพ้ดีเอง
มาดิ เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวโอ้โหกูดเอ็น
เฉย อะไร ไม่
เกมไม่งดักจบงี้เลยเหรอ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ฟ้า
อะไรวะเกมอะไรวะ
เน้นฟ้าพาเล่นอะไร
นี่มันฉากจบลงเรื่องเดียวนึง
เฮ้ยออกเกมแล้ว
มันควรจะออกตั้งนานแล้วอ่ะ
แม่งไอชาแบบ แม่งไอชาไทม์
ชาไทม์
เอ้ย
โอเค
ไอชาไทม์
ก่อนนอนกูต้องไปไอชาป่ะเนี่ย
เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาไอชาแล้วป่ะหนึ่งนะ
ไอ
โอเคขอเรียนเชิญคุณโจ๊กปิดคลิปด้วยครับ
เอ่อ